หากประชาชนมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย
เขาเรียกเยอะ
ก็จะมีสติปัญญาเล่าเรียน
เวอร์
ประกอบสัมมาอาชีพ สร้างสรรค์ความเจริญต่างๆ ให้แก่ชาติบ้านเมือง
พี่จ๋าครับ หนูขอชิงจงได้ไหมหนูยืมชิงจง
ดังนั้นพระกล่าวว่า คนหนุ่มที่แข็งแรง
ยืมอะไร
ย่อมสามารถสร้างชาติให้
ชิงจงหนูที่ทิ้งไว้
ชิงจงอยู่ไหน
มั่นคง ก็คงจะไม่ผิด
อยู่นั่น
ฮะ
พี่จ๋าบอกไฟให้หนูหน่อย
พระราชดำริ
อยู่ตรงไหน
ของสมเด็จพระนาง
ชิงจงหนู
อ๋อ
เจ้าสิริ
ยืม
ไปเอาไปเอาเดี๋ยวยายจะเดินพาไปเอาชิงจง
กิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี
นี่ชิงจงมันอยู่ไหน
อยู่ด้านหน้า
พันปีหลวง
หนูไว้ตรงไหนชิงจงอ่ะ
บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่า
วัว
ไหน
ที่คิด เลิกบุหรี่โทรฟรี 160 นะคะ
ดูซิมีไหม
คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้พบกับฟลุ๊กเกิกพล
เห็นไหม
เจี๊ยบพิจิตรา และเกรซพสิตา
มันมาจากไหนอ่ะ
ในละครร้อย
ฮะ
พี่หนูเห็นไหม
รักร้อยบาป จบแล้วชมละครชุดคู่แค้น
ที่มันจุด
ไม่เห็นมีเลยชิงจงอะไรอ่ะ
แสนรักค่ะ
ชิงจงที่อยู่ในความหายยัง
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ
เมื่อกี้
13 ปีขึ้นไป
ตัวเองเอาไว้ไหนล่ะลูก
ภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เดี๋ยวยาย
เสื้อ
ผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 13 ปีควรได้รับคำแนะน
เดี๋ยวยายจะออกไปหาให้